แล้วไปกินชื่นใจแฉข้าวเช้ามากันถึงอีกหนึ่งมิติใหม่พ่อค้าลูกค้าซื้อขายน้ำส้มมิวสิคอลเป็นการซื้อขายน้ำส้มแต่มิวสิคอลนะไปดูคลิปกันก่อนไปดูคลิปไปค่ะ God is shoes. you. you? Ooh. How Ooh. much? <laughs> money, money, oh, oh, me. Piece of you Oh, One is orange juice. for you. How did orange you? you? Only for you? Thank you. <laughs> thank you. แล้วคนขายอะไม่ได้มีทีท่าที่จะร้องเพลงแบบนี้ได้โค้ดแล้วเขาเสียงดีอะมาน่ะคนซื้อด้วยนะคนซื้อก็สข่งดีนะมามัแม่คนซื้ออะคือดีมเกิลนะฮาวมัเนี่ยดีดิเห็นเวลาดีมเกิลมา thank you นะ thank you นะ thank you Orange juice for you Orange j u i o you t a n you แล้วเปิดกินเปิดกินลยไงต่อชื่นใจเห็นไหมแล้วฉันกินอีกคำหนึ่งปิยวานฉันกินคำักกี่คำหนึ ปวดขีเบ่งเมื่อกี้เบ่งคำดท้ายที่คำสุดท้ายของดาดากินแล้วคำสุดท้ายของดาดาหนึ่งสอาดาดาไม่ฟอร์มเลยอะนู้งเสียงอุ้งในคอแต่กไม่ได้แก๊กอดไม่ได้งั้นฉันจอึให้เธอพูดดาดากินคำสุดท้าย กลัวแยกยายเธอจริงๆอ่ะตรงเนี้ยกันบ้านด้วยอ่ะก็ต้องบีบตะกิ้เข่าพี่อ้คือแทนที่จะพูดว่าอือร่อยอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านกลับบ้านไม่ได้อ่ะอันเนี้ยถ้าฉันรองให้กับเขาต้องลองท่านี้กลับมาได้ดาดดินทั่วไปเธอว่าใครเธอมันคนอวดดีลงตัวเองและไม่ p r o เฟ s s i o n a l อ y h ถ้าเธอส่งมาอย่างงี้คนขายต้องบอกออเรนจ์จูสออเรนจ์จูสออเรนจ์จูสวนี้กีนาแล้วพัทยาหรือบอดเวย์แกเล่นกับเราไปบนวังแล้วเราเจอหนุ่มแล้วนะถามว่าฮ่าฮ่าฮ่า่ฮ ฉันขับรถหนี <Hospital> เลยนะเพราะอะไรตุ๊ดเหมือนกันตุ๊ดเหมือนกันแฉเข้าเช้า